ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ มักไม่ได้เกิดขึ้นจากความพยายามเพียงครั้งแรกครั้งเดียว เราอาจเคยได้ยินเรื่องราวของผู้ที่ล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำอีก ก่อนที่เขาจะก้าวไปถึงความสำเร็จของเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ เขาผ่านความล้มเหลวมาไม่น้อย แท้ที่จริงแล้วความล้มเหลวที่หลายคนหวาดกลัว ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของความพยายาม แต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองต่างหาก ความสำเร็จที่แท้จริงนั้นเกิดจากการปรับเปลี่ยน การยกระดับ การค้นหาหนทางใหม่ๆ เพื่อให้เราเอาชนะความท้าทายปัญหาอุปสรรคที่เรากำลังเจออยู่ และรอเราอยู่ข้างหน้า ความพยายามไม่ใช่การทำอะไรเหมือนเดิม และล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำอีก ใครที่ทำเหมือนเดิม ล้มเหลวเหมือนเดิม การกระทำแบบนี้เราไม่เรียกว่าความพยายาม แต่เราจะเรียกว่าความดื้อรั้น เหตุผลก็เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ ที่เราจะทำทุกอย่างเหมือนเดิม แล้วผลจะแตกต่างจากเดิม ความพยายามที่แท้จริงต้องแสดงให้เห็นว่าเราทำสิ่งเดิมด้วยวิธีการที่แตกต่างออกไปจากเดิม และต้องได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างจากเดิมด้วย ถึงแม้ว่าวิธีการใหม่ที่เราทำในครั้งต่อไป จะทำให้เราเจอกับความล้มเหลวอีก แต่ผลของความล้มเหลวนั้น ย่อมแตกต่างไปจากความล้มเหลวเดิม ถ้ามองในแง่ดีคือ อย่างน้อยเราก็จะได้รู้ว่าวิธีการไหนบ้าง ที่ทำให้เราล้มเหลว เราจะได้ไม่ทำซ้ำในวิธีนั้นอีก คนที่มีความพยายาม ต้องกล้าล้มเหลวกับวิธีการใหม่ๆ พร้อมยอมรับผลของความล้มเหลว กล้ายอมรับความผิดพลาด กล้าที่จะนำเอาบทเรียนที่ได้มาพัฒนาตัวเองต่อไป เพื่อให้ความพยายามครั้งต่อไปมีผลที่ดีขึ้นมากกว่าเดิม ใครก็ตามที่ต้องการความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ จงจำไว้ว่าเราไม่สามารถได้มาด้วยการพยายามแบบธรรมดาทั่วไป คือทำครั้งเดียวแล้วสำเร็จ แต่ต้องใช้คำว่าโคตรพยายาม หรือพยายามอย่างหนักหน่วงมากกว่าคนที่ต้องการแค่ความสำเร็จแบบธรรมดา ถ้าถามว่าเราได้เรียนรู้อะไรบ้างจากความพยายามที่เราทำแล้วล้มเหลว และก็พยายามทำอีก คำตอบที่ได้คือ ได้เรียนรู้ข้อผิดพลาดว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เราล้มเหลว อะไรที่ทำพลาดไป อะไรคือจุดที่ควรป้องกัน ปรับปรุงและพยายามในครั้งต่อไป ได้พัฒนาแนวทางใหม่ๆ เราต้องไม่กลัวที่จะคิดที่จะทำอะไรที่แตกต่างไปจากเดิม เพราะการก้าวข้ามปัญหาอุปสรรคที่ท้าทาย มักจะมาจากความคิดและการกระทำที่แตกต่างจากคนอื่นเสมอ ได้คุณค่าในความพยายาม ทำให้ความพยายามครั้งต่อไปมีทั้งประสิทธิภาพ มีทั้งประสิทธิผลมากยิ่งขึ้น ด้วยการวางแผนและเตรียมตัวล่วงหน้าและได้ทำซ้ำอีกครั้ง พูดง่ายๆคือเราได้แก้ตัวทุกครั้งที่เกิดความล้มเหลว คนที่พยายามเพื่อเป้าหมายที่มีค่าอาจจะต้องล้มหลายครั้ง เจอปัญหาอุปสรรคใหญ่กว่าคนอื่นๆ และต้องทุ่มเทมากกว่าคนอื่นที่มีทางเลือกแบบง่ายๆ แต่อย่าลืมว่ารางวัลที่รออยู่บนยอดเขาแห่งความสำเร็จนั้น ยิ่งใหญ่กว่าการเดินเล่นที่เชิงเขาที่ได้แค่เพียงความสำเร็จเล็กๆน้อยๆ ซึ่งอาจจะทำให้รู้สึกดีแค่ชั่วคราว แล้วมันก็หายไป แต่หากเราได้สัมผัสกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ สร้างความภาคภูมิใจในระยะยาวได้ เรายอมรับความท้าทายและอดทนเดินทางขึ้นภูเขาสูงสู่ความสำเร็จด้วยความมุ่งมั่นตลอดเส้นทาง สรุปว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดมาจากความพยายามเพียงครั้งเดียวอย่างแน่นอน แต่มาจากการเรียนรู้ มาจากการพัฒนาที่ผ่านความล้มเหลว ความพยายามที่ดีต้องมีคุณภาพ มีการปรับปรุง และมีเป้าหมายที่ชัดเจน คนที่ไม่ยอมแพ้และกล้าที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองในทุกความล้มเหลว จะเป็นผู้ที่ได้สัมผัสกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุด จงเชื่อว่าทิวทัศน์บนยอดเขาที่สวยงามกว่าทิวทัศน์ที่เชิงเขา จะทำให้เรามีแรงบันดาลใจอยากไปให้ถึงยอดเขาที่สวยงาม และอย่าลืมว่ายอดเขาที่สวยงามไม่เคยเดินลงมาให้คนที่อยู่เชิงเขาได้ชื่นชมอย่างแน่นอน แต่ยอดเขาแห่งความสำเร็จรอเราทุกคนที่ยังไม่ลดละเลิกความพยายามที่จะไปถึงเป้าหมาย ดังนั้นใครอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ จงจำไว้ว่าอย่าหยุดและล้มเลิกความพยายามที่มีอยู่ในตัวเรา เราต้องพัฒนายกระดับของความพยายามให้ดีกว่าเดิมในทุกๆครั้ง ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่ยังมีความพยายามยังไม่ลดละเลิกความพยายาม ประสบความสำเร็จกับทุกเป้าหมายในทุกเส้นทางตลอดไป